เราจะมาเซอร์ไพรส์อีนก ตา
เดี๋ยว
Happy birthday to you
มึงช่วยร้องเพลงให้เป็นภาษา
ทุกคนดูไปธรรมชาติมากเลย
ไม่ แล้ว
ดูเตรียม
เปิดปุ๊บอีนี่ยืนหน้าประตูเลย
เดี๋ยวอีนกมีบทพูดหรือเปล่า
ไม่แอบนอนหน่อยเหรอ
เปิดมายิ้มเลย
พี่แฟรงค์พี่แฟรงค์
ในวาระที่สี่ขึ้นวันเกิด ขอให้เรามีความสุขมาก แอมไหมคะ
แอมเหรอ
ค่ะค่ะ
เฮ้ยเกิน15วิ
เริ่มมาเริ่มมา
และแน่นอนว่าในส่วนของ
ถือสิ
แต่ที่ลืมไปไม่ได้เลยงาคาในส่วนของ
มึงจะในส่วนของอีกนานนะเดียว อ่ะเร็ว
มึงถือเครื่องกรองน้ำนี่ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะมีธุระ
เอาไอ้เหี้ยแล้วให้กูถ่ายอะไรเนี่ย
นี่ไง
คุยอะไรกันเนี่ย
ถ่าย
Happy birthday to you เนี่ย
ไปถ่ายด้วยกัน
อ่า
เอาแคนน็อต
ถ่ายตอนเป่า
ถือดิ
คือที่ถ่ายมาทั้งหมดอะแคนน็อต
อ้าวทำไมอ่ะ
นี่อันนี้ record
เอาไปถ่ายไป
ไม่เดี๋ยว
เบื้องหลังนะคะ อีดาก
เอาที่เรา
เบื้องหลัง
เอาเป่าเป่าเป่า
Happy birthday to you
นี่เดี๋ยวกันอินนี่บอกว่าเอาดีๆนะเอาดีๆ Happy birthday จบเลยค่ะจบ
ช่วยถือช่วยถือ
โอเค ต้องอวยพรวันเกิดหรือเปล่าคะ
อ๋อพอดีว่า
ค่ะ ขอพระองค์ทรงพระเจริญนะคะ
วันที่5 ธันวา
ใช่วันที่5 ธันวาขอพระองค์
คลิปนี้
พอแล้วเป่าเป่า
ไม่ คลิปนี้
ห้ามออก
คลิปนี้กูออกก่อน
เป่าเป่าแล้วนะ
คลิปนี้เผยแพร่ประเทศไทยหรือเปล่าคะ
อินนี่รีบเป่า
เป็นแถวเลย
อินนี่รีบเป่า
เดี๋ยว